ดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องนาน่ามานาค่ะ ช่วงนี้ฝนตกดีนะคะ น้ำในนาเยอะเลยค่ะ เมื่อตอนกลางวันฝนก็ตกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ น้ำในคลองประมาณนี้นะคะ เราจะกั้นน้ำไว้ไม่ให้สูงกว่านี้ค่ะ ถ้าสูงกว่านี้นะคะ มันอาจจะถล่มลงไปแล้วก็ทำให้นาข้าวเราพังก็ได้ค่ะ เราก็เลยกักมันไว้เท่านี้นะคะ แต่ถ้าช่วงฝนตกหนักๆนะคะ น้ำจะเต็มเลยค่ะ ก็กั้นน้ำไม่อยู่ค่ะ ก็ปล่อยให้เขาไหลไปค่ะ นี่นะคะ น้องนาน่าข้ามอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ ข้าวก็เป็นแถวตามที่เราหยอดเลยนะคะ แล้วคันไถนานะคะ เราก็จะปลูกกอไผ่ไว้ยึดดินค่ะ นอกจากยึดดินแล้วนะคะ เราก็ยังจะได้กินหน่อไม้อีกค่ะ เดี๋ยวน้องนาจะเดินตามคันคลองที่จะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ น้ำในคลองนะคะ ก็จะไหลลงไปในเขื่อนค่ะ เขาจะไหลลงไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเขื่อนค่ะ ซึ่งอยู่ไกลมากนะคะ หลายกิโลอยู่นะคะ ตรงนี้เมื่อก่อนนะคะ ที่จะเห็นเป็นอิฐเป็นปูนค่ะ เพราะว่าคุณตาทำเป็นผนังกั้นน้ำไว้นะคะ แต่ตอนนี้มันพังไปแล้วค่ะ ค่ะบรรยากาศท้องนาของเรานะคะ สวยมากเลยนะคะ เย็นสบายค่ะ ไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวน้องนาน่าจะขึ้นไปฝั่งนี้นะคะ ข้ามจากคลองค่ะ แล้วก็ขึ้นไปนะคะ น้องนาน่ามาฝั่งนี้แล้วนะคะ ฝั่งที่เราปลูกต้นไผ่หวานค่ะ นี่คือต้นไผ่หวานนะคะ นี่นะคะคลองที่น้ำมันไหลลงไปค่ะ ที่มันจะไหลลงไปที่เขื่อนนะคะ ดูวิวจากตรงนี้ค่ะ มองไปนะคะ สวยมากเลยค่ะ เขียวชอุ่มเลยค่ะ น้องนาน่าจะขึ้นไปข้างบนนะคะ นี้ไว้แค่นี้นะคะ น้องนาน่าจะกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟนะคะ